สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบปะกับช่องลูกอีสานบ้านนาคือเก่าครับผม ป่ะมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ งานเขาครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ครับผมพี่น้อง เปลี่ยนล้อนำไหมครับ รถเกี่ยว ซันซันแปลงร่าง ของเราครับพี่น้อง นี่ครับกำลังสั่งโค้งล้อนำนะครับพี่น้อง ครับ สร้างไงกำลังตัดตัดเหล็กครับ ตัดเหล็กสร้างสร้างโค้งไหมครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ขี้ตมหลายครับผมพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องย่ำขึ้น ครับกำลังเร่งครับพี่น้อง ตอนนี้งานกำลังเร่งครับ โอ้โอ้ ตอนนี้งานกำลังเร่งเปลี่ยนล้อนำครับพี่น้อง เปลี่ยนล้อนำสร้างโค้งใหม่ขึ้นมาครับ ครับ
บ้า ไม่มีขาแต่ละสิ่ง เอ้ย
อ่าทีนี้ทีเด็ดแล้ว
เสร็จแล้วบอกเกอร์นี่
ว่าละ
นี่ครับ มาเบิ่งสร้างไงครับบานนี้ สร้างไง เชื่อมนะครับบานนี้ ครับโค้งไหมครับสร้างโค้งขึ้นมาไหมครับนี่ โค้งล้อนำของเราครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งล้อเก่าครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องล้อนำเก่าครับ นี่ครับ ลูกปืนครับ <laughs> บ่เหลือเลยครับแตกเบิดเลยครับพี่น้อง ครับ ลูกปืนแตกเบิดเลยครับผม เปลี่ยนลูกไม้นะครับแล้วก็สร้างโค้งขึ้นไหมครับ ใส่ประกับครับที่นี่ อันนี้เป็นเชื่อมไว้ครับพี่น้องเชื่อมไว้บ่ดีปานใดครับผม เปลี่ยนเป็นชุดประกับไม้ครับพี่น้อง ครับ ทางไงกำลัง
ลากอายุว่าศูนย์ว่ะ
ประกอบ ประกอบโค้ง ล้อนำอยู่ครับ ลองลากเบิ่งก็ได้ป่ะ ลากไปได้มันก็จะตัดตับ <laughs> เอาติดตามกันครับพี่น้อง มื้อนี้คืนนี้เฮาสิแล้วบ่ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวให้สร้างไงเป็นเชื่อมกันครับพี่น้องมันแสบตาครับผม เดี๋ยวเฮาหาเบิ่งตอนประกอบกันเลยครับพี่น้อง ครับผม ตอนนี้ยก ล้อนำขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
ผิดเป็นอะไรปะ
ใส่ประกับไหมครับพี่น้อง
เอาเลยประกับไป
ไอ้ยินไหม
ครับ
ว่างจะเต้าปะ
ถอดเต้าได้เต้านึงออกก็ได้เต้า เอามาเสียบพี่เต้าเต้านั่น เต้าลูกหมูนี่ นี่นี่นี่
ไม่เลยพาประกับ
นี่เต้านี่
นี่นี่ลูกหมู
บ่พี่ไหมลูกหมูตัวนี้ไหมเอาไปเสียบน้ำกันทั้งนั้น
พาประกับ
เขาใส่บ่หัน
ใส่อยู่ ถอดออกเลยเขามาใส่แล้ว
ยังนั่งกินตัวเลย
ใส่บ่ ขณะ ครับกำลังประกอบ กลับได้พี่น้อง นะครับ
ไปเลย
บอกโอ้ยว่าแล้วมันบิณฑบาตเนี่ย
ได้ปะ
เออเอาเอาที่เห็นโลกบิณฑบาตดิ
ขอตัวหลังก่อนเด้อ ขอตัวหลังก่อน
ก่อนใกล้
เอาเดี๋ยว
เอากำลังคุ้มใส่ประกับอยู่พี่น้อง
เอาฟอดไว้มันนะ เอาฟอดไงมามันนะ
เนี่ยตัวเย็น
เอาครับ
ตัวนี้ตัวดันตัวอัดนี่ครับ
โฟร์แมนครับโฟร์แมนกำลัง
กีตึงครับ
สอนสร้างอยู่ครับ
ตึง
นี่ครับ
กีตึงที่บอกไว้อยู่นี่ครับนี่เหรียญล่อครับ
สร้างกำลังซอยกันลุ่ม เฮ็ดให้มันแล้วในคืนนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ออกงานแต่เช้าครับผม
นี่ครับเหรียญล่อ ครับยิงว่าตรงครับ
มันจะบีบเอาเอง
นี่ครับ
ครับฟังไว้ครับ
นี่ครับโฟร์แมนคุณนะครับโฟร์แมนโอ้ย
ขอเราตัวหลัง
นี่ครับโฟร์แมนกำลังคุมงานครับ
ว่าตัวหนาเลย
นี่นายสร้างกำลัง
ครับเจ๊เกี่ยวครับว่าตรง
ลุ่มครับผม
ทำไมทำไมตัว
นี่ครับ
ตรงว่าเกี่ยว
แล้ว
คุณปล่อยอันออกมาครับดันออกมา
ดึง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 
เนี่ย
เอาเอาเอาแป๊บเอา
เกี่ยวคุณก็ตรงครับ
นี่ครับผม
แป๊บเอาแป๊บแป๊บมาดึง
ต้องเจอโฟร์แมนคุมงานแบบนี้ครับ
คุณคุณกับคุณเกี่ยวนะครับ
ตัวหลังมันก่อนเลย งัดเลย
เดี๋ยวติดตามกันต่อครับพี่น้อง
งัด หัวงัดเอ้ย
ครับพี่น้องต่อไปก็เฮ็ด ฝาประกบ ก็ดึงโซ่เขาก็ ตอกสลักก็เรียบร้อยครับพี่น้อง
ฟ้าแล้วนะ
ทาง
ด้านนอก
แค่นี้แม่นบ่นี่
ติดตามกันครับผม
แม่ครับอยู่นอก เอาฟ้าในที่นอก
ครับพี่น้อง เอามือขึ้นมาแล้วครับผมมือขึ้นนี่ ดันฮอดตีสองเครื่องครับพี่น้องมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวใส่โซ่นี่ห้องกับใส่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังขันใบแท็กอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยว มาเบิ่ง ขันใบแท็กแล้ว ว่า ช่วงเขาดินโตมันจะ ได้ระยะมันบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันครับผม เอา ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ประกอบแท็กเสร็จแล้วครับผม ไปเดี๋ยวรอติดเครื่องเดินเบิ้งครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาเทสกันครับ เปลี่ยน ล้อน้ำไหมครับ เป็นแบบไหนครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวออกลุยงานต่อครับมาขึ้นฮอดตีสองครับ ตีสองครึ่งครับพี่น้อง ขึ้นนี่ เอาครับผมล้อน้ำไหม อ๋อเป็นลักษณะไหน อ้าวโอเคอยู่ครับผม ในแรงเยอะใจ เอาวันนี้ก็ออกงานเกี่ยวเขานะปังคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันครับพี่น้อง ครับผม ซันซันแปลงร่างของเราครับ ขึ้นเลนซะสี่สองเครื่องเลยครับพี่น้อง โอ้แทบสิบ่ได้นอนครับพี่น้อง ครับ มาค่อยนั่นครับของไม้กำลังฟีดอยู่ครับของไม้ อ่าโอเคแล้วครับพี่น้อง ได้โตแล้วครับหมุนแล้วครับ อ่าโอเคครับผมผ่านครับพี่น้องผ่าน ครับใส่หล่อน้ำไหมครับ เกินแตก โอ้ ว่านพอแล้วเลยครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นแท่นเรือเลยครับพี่น้อง เออจับรถเนี่ย เอารถไปดูแท่นเรือไป ครับ นี่ออกงานคือเขาพี่น้อง เอาเดี๋ยวติดตามกันต่อครับพี่น้องเอาคลิปนี้กะ ผมฝากไว้ท่านนี้ก่อนครับพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำได้ครับพี่น้อง ช่องลูกอีสานบ้านนาของครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม